พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรานะคะ มีชุดเครื่องเพชรค่ะ ที่เหมาะกับสาวๆที่มีแพลนค่ะ จะได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวในช่วงเร็ววันนี้ต้องไม่พลาดคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูเครื่องประดับชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ จะมาเป็นสร้อยคอเพชรเส้นนี้เลยค่ะ ออกแบบมาในดีไซน์ของเพชรดอกไม้เลยนะคะ โดยเพชรทุกเม็ดค่ะ ทางเราจะใช้เป็นเพชรคัดพิเศษ และใช้เป็นเพชรสวิสนั่นเองค่ะ โดยเพชรค่ะ จะมีน้ำที่ขาวใส เล่นไฟสวย แล้วก็ไม่มีตำหนิใดๆเลยค่ะ และในส่วนของจี้นะคะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นดีไซน์ของดอกพิกุลแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งดีไซน์นี้ค่ะ จะให้ความสวยหวานมากอีกด้วยนะคะ และเพชรค่ะ จะแวววาวระยิบระยับเล่นไฟได้อย่างดีค่ะ ส่วนวิธีการฝังนะคะ ทางเราจะใช้การฝังแบบจับขอบนั่นเองค่ะ โดยทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของทรงกลมค่ะ ฝังเพชรลงไปเรียงกันให้รอบเส้นแบบนี้เลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันนะคะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นตัวเรือนทรงกลมค่ะ และนี่นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าทางเราจะฝังเพชรจมลงมาในตัวเรือนให้แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะฝังไว้ให้อย่างดีแล้วก็แน่นหนามากๆค่ะ ส่วนตัวล็อกของสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่เลยค่ะ พร้อมปั๊มตา สิบแปด เค ให้อีกด้วย และวิธีการใส่ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเปิดตัวล็อกขึ้นค่ะ แล้วดึงออกจากกันได้เลยค่ะ และวิธีการใส่ก็ง่ายดายมากเช่นกันค่ะ โดยตัวล็อกแบบนี้ค่ะ จะสามารถใส่แล้วก็ใช้งานได้เองเลยนะคะ โดยไม่ต้องมีคนมาช่วยใส่ก็ได้เช่นกันค่ะ เข้าชุดกันมาพร้อมกับสร้อยข้อมือเส้นนี้เลยค่ะ โดยจะมาในดีไซน์เดียวกันกับสร้อยคอเส้นเมื่อสักครู่เลยนะคะ และเพชรทุกเม็ดที่ทางเราเลือกใช้ค่ะ จะเป็นเพชรที่ทางเราคัดมาให้อย่างดีเลยค่ะ น้ำของเพชรทุกเม็ดจะมีความขาวใส เล่นไฟสวยมากจริงๆค่ะ ส่วนตัวล็อกค่ะ ทางเรายังคงออกแบบมาเป็นตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่ให้อีกเช่นเคยค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายมากจริงๆค่ะ และเดี๋ยวทางเราจะสาธิตวิธีการใส่ แล้วก็เปิดปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพียงเปิดขึ้นเบาๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะสามารถเปิดแล้วก็ปิดตัวล็อกแบบนี้ได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วแหวนเพชรวงนี้ค่ะ จะมาในดีไซน์ของแหวนเพชรดอกพิกุลเลยนะคะ โดยทางเราจะฝังเพชรมาให้อย่างดีค่ะ และการฝังแบบนี้ค่ะ จะเรียกว่าการฝังแบบจับหนามเตยนั่นเองค่ะ ซึ่งหนามเตยนะคะ จะมีความสูงในระดับที่พอดีพอดีแบบนี้เลยค่ะ และการฝังแบบหนามเตยค่ะ ก็คือตัวเรือนจะออกมาเกี่ยวกับเพชรของเราเอาไว้ในลักษณะนี้นั่นเองค่ะ และชิ้นสุดท้ายค่ะ จะมาเป็นต่างหูเพชรเลยนะคะ ซึ่งดีไซน์นี้จะมีความสวยหวานมากๆค่ะ ไปกับดีไซน์ของดอกพิกุลอีกเช่นเคยค่ะ โดยทางเราค่ะ จะเลือกออกแบบมาในขนาดที่พอดีพอดีค่ะ สามารถใส่ประดับติดหูออกงานได้ตลอดทั้งวันแบบสบายๆเลยค่ะ และเพชรทุกเม็ดนะคะ ต่อให้เป็นเพชรเม็ดเล็กค่ะ ก็จะแวววาวระยิบระยับเล่นไฟสวยเช่นกันค่ะ และแป้นเสียบค่ะ จะออกแบบมาในขนาดที่เล็กกำลังดีค่ะ สามารถหยิบจับได้ถนัดมือเช่นกันเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย